สวัสดีครับนักเรียนในสายชั้นม .สาม นะครับจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็เรียน ในรายวิชาวิทยาศาสตร์กันไปนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียน อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของพลังงานไฟฟ้านะครับทีนี้นะครับก่อนที่เราจะเรียนในเรื่องพลังงานไฟฟ้านะครับเราก็มารู้ก่อนว่าเราจะเรียนเรื่องนี้นั้นเราควรจะรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไป เรียนรู้ในเรื่องของจุดประสงค์นะครับคุณครูก็อยากจะบอกกับนักเรียนว่าขอนักเรียนนั้นนะครับติดตามงานกันนะครับเพราะว่าเราเรียนใน ออนไลน์แบบนี้นะครับเราก็ต้องถ้านักเรียนไม่สามารถเรียนในชั่วโมงได้นะครับนักเรียนก็ต้องมาดูคลิปวิดีโอที่คุณครูได้ ลงให้นักเรียนนะครับแล้วก็ทำใบงานติดตามนะครับนะเราจะได้มีคะแนนนะครับทีนี้เรามารู้ว่าวันนี้เราจะเรียนแล้วนะครับจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับ จุดประสงค์สำหรับวันนี้นะครับก็สามารถอธิบายและคำนวณพลังงานไฟฟ้าโดยใช้สมการ W เท่ากับ พี ที รวมทั้งคำนวณค่าไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านได้นะครับ งานและพลังงานมีความเกี่ยวข้องกันทั้งทางอ้อมและ ทางตรงนะครับพลังงานเป็นปริมาณที่บอกถึงความสามารถในการทำงานของวัตถุที่ไม่สามารถสัมผัสหรือจับต้องได้ เป็นปริมาณที่ไม่สามารถสูญหายได้แต่สามารถถ่ายโอนแลกเปลี่ยนหรือเปลี่ยนรูปได้นะครับอย่างเช่น จากพลังงานไฟฟ้านะครับไปเป็นพลังงานกล นะครับหรือจากพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานลม ก็เช่นพัดลมเนี้ยนะครับนะหรือว่า จากเครื่องใช้ไฟฟ้าจากพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานกลก็อย่างเช่นเครื่องซักผ้า อะไรอย่างนี้นะครับนะคือพูดง่ายๆว่าพลังงานสามารถเปลี่ยนรูปได้นะครับนะ ต่อไปนะครับ ไฟฟ้าเป็นพลังงานรูปหนึ่งที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านตัวนำใดๆ จะทำให้เกิดสนามไฟฟ้าและแรงไฟฟ้ากระทำต่อประจุไฟฟ้าที่เคลื่อนที่ การที่ประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่จะมีการถ่ายโอนพลังงานให้กับส่วนต่างๆในวงจรเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้า เมื่อรับพลังงานก็จะสามารถทำงานได้กล่าวได้ว่าพลังงานที่ได้รับจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้า แล้วทำให้ประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่ได้เรียกว่าพลังงานไฟฟ้านะครับหรือว่า electrical energy นะครับนะ อัตราการทำงานหรืองานที่ได้ ในหนึ่งหน่วยเวลานะครับเรียกว่ากำลังไฟฟ้าหรือว่า power นะครับ กำลังไฟฟ้า electrical power จึงหมายถึงงานที่ประจุไฟฟ้าทำได้ในหนึ่งหน่วยเวลา หรือเมื่อพิจารณาการใช้พลังงานไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าจะกล่าวได้ว่าพลังงานไฟฟ้า ที่เครื่องใช้ไฟฟ้าใช้ในหนึ่งหน่วยเวลาหรืออัตราการใช้พลังงานไฟฟ้า สามารถเขียนความสัมพันธ์ได้ดังสมการก็คือ P เท่ากับ W ส่วน T นะครับ ดังนั้นสามารถคำนวณหาพลังงานไฟฟ้าที่เครื่องใช้ไฟฟ้าใช้ได้จากสมการ W เท่ากับ P คูณ T ซึ่ง W เท่ากับพลังงานไฟฟ้ามีหน่วยเป็นจูลนะครับ P คือกำลังไฟฟ้ามีหน่วยเป็นวัตต์นะครับ หรือว่า W หรือจูลต่อวินาที T คือเวลามีหน่วยเป็นวินาทีนะครับ หรือ S นะครับ ซึ่งตัว T ตัวนี้นะลูกนะครับ นักเรียนต้องสังเกตให้ดีนะครับว่าถ้าในการคำนวณของเรานะครับ ถ้าให้หน่วยมาเป็นชั่วโมงนะครับ นักเรียนก็ต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นวินาทีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งนาทีมีหกสิบวินะครับ ในหนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาทีก็ต้องเอาหกสิบคูณหกสิบได้เท่ากับสามร้อย อ่า หกสิบ หกสิบก็ได้เท่ากับสามพันหก วินาทีนะครับ นักเรียนต้องคิดนะครับ อันนี้นะครับเน้นนะครับว่าเวลาตรงนี้นะครับ เวลาตรงนี้นะลูกหน่วยเป็นวินาทีนะครับ นักเรียนต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าโจทย์ให้มาเป็นชั่วโมงก็ต้องเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ จากสูตรนี้นะครับนักเรียน W เท่ากับ P คูณ T นะครับ ก็เวลา ทำโจทย์นะครับ ก็ขอให้นักเรียน ต้องรู้ว่าโจทย์ต้องการให้เราหาอะไรนะครับนะ อย่างอันนี้นะครับนะ W เท่ากับ P คูณ T ถ้าหา W ก็เป็น P คูณกับ T นะครับ แต่ถ้าหา P นะครับหา P ก็คือกำลังไฟฟ้าก็จะเป็น W หารด้วย T นะ P เท่ากับ W หารด้วย T แต่ถ้าหา T นะครับถ้าหา T นะครับก็จะเป็น W หารด้วย P นะครับนะ อันนี้นักเรียนต้อง ต้องจำให้ได้นะครับว่า เมื่อเราต้องหาอะไรในสูตรนี้นะครับนะถ้าหาพลังงานไฟฟ้านะครับ ก็เป็น W เท่ากับ พี ที ถ้าหากำลังไฟฟ้าก็เป็น W ถ้าหากำลังไฟฟ้านะครับเป็น P เท่ากับ W ส่วน T นะแต่ถ้าหาเวลานะครับถ้าโจทย์กำหนดพลังงานมาให้กำลังไฟฟ้ามาให้หา T ให้หาเวลานะครับ มันก็จะเป็น T เท่ากับ W หารด้วย P นะครับ อันนี้คือสูตรที่เราจะต้อง จำนะครับ แล้วสามารถคลิกได้ตามโจทย์ที่เราจะให้มานะครับนะ ทีนี้นะครับมาดูตัวอย่างที่หนึ่งครับ หลอดไฟดวงหนึ่งใช้พลังงานไฟฟ้าเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย จูล ภายในเวลา สิบห้า วินาทีจงหาว่าหลอดไฟนี้มีกำลังไฟฟ้าเท่าไหร่ นะครับ จากสูตรนี้นะครับ จากโจทย์นี้นะครับนะ โจทย์กำหนดอะไร โจทย์กำหนดอะไรให้เรามาบ้างนะครับนะ จากโจทย์นี้นะครับ อ่า เว ก็กำหนด W มานะครับ ก็คือพลังงานไฟฟ้าเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย จูล และเวลามาเท่ากับ สิบห้า วินาทีนะครับ โจทย์ต้องการให้เราหา P เห็นไหมครับ โจทย์ต้องเราต้องการให้เราหา P นะครับ ก็เราก็เปลี่ยนจากสูตรที่ W เท่ากับ W เท่ากับ P คูณ T ก็เป็น P เท่ากับ W หารด้วย T เห็นไหมครับ เราสามารถ สูตรของเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับเมื่อเราทราบมาแล้วว่าโจทย์ให้ W เรามานะครับให้ T เรามาก็มาแทนค่าในสูตรนะครับนะ เมื่อแทนค่าในสูตรนะครับมันก็จะได้เป็น P เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย หาร สิบห้า นะครับนักเรียนลองคิดสิครับว่าได้คำตอบเท่าไหร่นะครับนะ เออ นะเมื่อเอา หนึ่งพันห้าร้อย ตั้งหารด้วย สิบห้า นะครับนะมันก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับเพราะว่า สิบห้า ตัดกันเหลือ หนึ่ง ถูกไหมครับศูนย์ก็นั่นลงมา เชิญลงมานะครับชักลงมาเลยนะครับง่ายๆนะครับคิดเลขง่ายๆนะลูกสิบห้าตัดสิบห้าถูกไหมครับเท่ากับหนึ่ง นะครับศูนย์ข้างหลังก็เป็นหนึ่งร้อยนะครับก็สรุปได้ว่า กำลังไฟฟ้านะครับของหลอดไฟดวงนี้นะครับก็มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ร้อย วัตต์นะครับหรือว่าจูลต่อวินาทีนะครับนะจาก ข้อนี้นะครับนะจากข้อนี้ นะอธิบายหนึ่งครั้งนะครับอธิบายหนึ่งครั้งให้นักเรียนได้เข้าใจนะครับว่า จากโจทย์นะครับดูโจทย์ให้ดีนะครับโจทย์บอกว่าหลอดไฟดวงหนึ่งมีพลังงานไฟฟ้าไป หนึ่งพันห้าร้อย จูลภายในเวลา สิบห้า วินาทีนะครับจงหาว่าหลอดไฟดวงนี้มีกำลังไฟฟ้าเท่าไหร่ นะครับก็มาดูว่าจากโจทย์นั้น ให้อะไรเรามาบ้างนะครับนะจากโจทย์ก็ให้ W เรามาหรือว่าให้พลังงานไฟฟ้าเรามานะครับก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย จูล นะครับและให้เวลาเรามาก็เป็นระยะเวลา สิบห้า วินาทีซึ่งเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับนะ โจทย์ต้องการให้หาอะไรครับหากำลังไฟฟ้านะครับโจทย์เมื่อโจทย์ต้องการให้หากำลังไฟฟ้านะครับสูตรก็เลยเป็น P เท่ากับ W ส่วน T นะครับ P เท่ากับ W ส่วน T นะครับเสร็จแล้วนะครับก็เอาค่าที่โจทย์ให้เรามานี้ไปแทนค่าในสูตร นะครับก็เป็น P เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย จูลหารด้วย สิบห้า นะครับ จริงๆแล้วถ้าเราเรียนไปตั้ง หารยาวนะครับก็หารได้แต่คุณครูจะสอนง่ายๆนะครับว่าวิธีการหาง่ายๆครับสิบห้าตัดสิบห้าได้เท่าไหร่ลูกได้หนึ่งถูกไหมครับก็จะตอบคำตอบได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเห็นไหมครับไม่ได้ยากอะไร นะครับนะได้เท่ากับหนึ่งร้อยจูลต่อวินาทีหรือวัตต์นะครับนะใน ข้อที่หนึ่งก็สรุปได้ว่าหลอดไฟดวงนี้มีกำลังไฟฟ้าเท่ากับหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ ต่อไปดูตัวอย่างที่สองนะครับ ตัวอย่างที่สองบอกว่าเตารีดไฟฟ้าตัวหนึ่งมีกำลังไฟฟ้า หนึ่งพัน วัตต์ เมื่อเปิดใช้งานเป็นเวลา ยี่สิบ นาที อยากทราบว่าเตารีดตัวนี้ใช้พลังงานไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับจากโจทย์ นะครับกำหนดอะไรให้เราบ้างครับก็คือกำลังไฟฟ้าก็คือตัว P มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ให้เวลาเรามานะครับเห็นไหมครับเวลาให้มาเป็นนาทีนะครับเวลาให้เป็นนาทีทำไงครับ ก็ต้องเปลี่ยนนาทีให้เป็นวินาทีนะครับนะ นี้นะครับโจทย์กำหนดให้เรามาเท่ากับ P เท่ากับ หนึ่งพัน เห็นไหมครับแต่เวลาให้เราเป็น ยี่สิบ นาทีก็ต้องเอา ยี่สิบ คูณ หกสิบ ได้เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย วินาที นะครับแล้วก็ ต้องการหาพลังงานไฟฟ้านะครับก็ไปแทนค่าในสูตรก็คือ W เท่ากับ P คูณกับ T นะครับเสร็จแล้ว นะครับ W เท่ากับ หนึ่งพัน คูณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพัน คูณ หนึ่งพันสองร้อย ได้เท่าไหร่ลูก เท่าไหร่ครับนักเรียนก็ได้เท่ากับ หนึ่งล้าน สองแสนจูลนะครับนี่คือคำตอบใน หรือนะครับ พลังงานไฟฟ้าเท่ากับ หนึ่งจุดสอง คูณ สิบ ยกกำลังหกจูลนะครับ ก็ดังนั้นเตารีดไฟฟ้าตัวนี้นะครับก็ใช้พลังงานไฟฟ้าเท่ากับ หนึ่งล้านสองแสนจูลหรือ หนึ่งจุดสอง คูณ สิบ ยกกำลังหกจูลนะครับอันนี้ใน ตัวอย่างในข้อที่สองนะครับนะเดี๋ยวครูจะอธิบายอีกหนึ่งครั้งนะครับ โจทย์บอกว่าเตารีดตัวหนึ่งมีกำลังไฟฟ้า หนึ่งพัน วัตต์ เมื่อเปิดใช้งานเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับ ยี่สิบ นาที อยากทราบว่าเตารีดตัวนี้ ใช้พลังไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับ โจทย์ต้องการหาอะไรครับหาพลังงานไฟฟ้านะครับนี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราหานะครับก็คือหา W นะครับ ให้กำลังไฟฟ้าก็คือ P นะครับ เท่ากับ หนึ่งพัน วัตต์เห็นไหมครับ หนึ่งพัน วัตต์ ส่วนเวลานะครับเท่ากับ ยี่สิบ นาทีครูบอกแล้วว่าเวลามีหน่วยเป็นวินาทีนะครับถ้าโจทย์ให้มาเป็นนาทีแบบนี้เราก็ต้อง เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากนาทีให้เป็น วินาทีนะครับโดยวิธีการเอา ยี่สิบ นับนาทีคูณกับ หกสิบ หกสิบ ตัวนี้ก็คือ หนึ่ง นาทีมี หกสิบ วินาทีนะครับเมื่อคูณเข้าไป นะครับก็จะได้เป็น หนึ่งพันสองร้อย วินาที นะครับนะ สมการที่เราใช้นะครับหรือว่าสูตรที่เราใช้ในข้อนี้คือ W เท่ากับ P คูณกับ T นะครับ P W เท่ากับ P คูณ T แทนค่าเข้าไป นะครับแทนค่าเข้าไปปุ๊บ นะครับก็เป็น หนึ่งพัน คูณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับคูณเข้าไปศูนย์กี่ตัวครับศูนย์ ห้าตัวนะครับก็เชิญมันลงมานะครับสิบสองคูณหนึ่งก็ได้สิบสองก็ได้กลายเป็น หนึ่งแสนหนึ่งโทษขออภัยนักเรียนหนึ่งล้านสองแสนจูลนะครับ ได้เท่านี้นะครับแต่ถ้าเราทำเป็นเลขยกกำลังนะครับมันก็จะได้เป็น หนึ่งจุดสองคูณสิบยกกำลังหกนะครับก็สรุปได้ว่า เตารีดตัวนี้นะครับใช้พลังงานไฟฟ้าเท่ากับหนึ่งล้านสองแสนจูลหรือ หนึ่งจุดสองคูณสิบยกกำลังหกจูลนะครับนะ อ่ะ ต่อไปนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดนะครับจะมีอัตราการใช้พลังงานไฟฟ้าต่างกัน ซึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีวัตต์สูง และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีที่ใช้พลังงานความร้อนหรือทำความเย็นจะใช้พลังงานไฟฟ้า หรือกินไฟฟ้ามากกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดอื่นนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นในบ้านของนักเรียนนะครับถ้าเปรียบเทียบแล้วระหว่าง โทรทัศน์กับ เตารีดนะครับอะไรกิน พลังงานไฟฟ้ามากกว่ากันลูกนะครับนักเรียนต้องไป สังเกตให้ดีนะครับซึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดนะครับที่เรียนซื้อมานะครับมันจะจะมีตัวเลขบอกเลยว่า กิน ใช้กำลังไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับนักเรียนดูที่สายไฟได้นะครับยกตัวอย่างเช่นหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับนะหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์สองร้อยยี่สิบโวลต์สองร้อยยี่สิบโวลต์ก็คือความต่างศักย์นะครับก็คือค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าที่ใช้ตามบ้านเรือนของเรานะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้นะครับนะ ซึ่งในวันนี้นะครับคุณครูก็จะมีใบงานอยู่นะครับแล้วก็ มีตัวอย่างมีคำถามให้เรียนทำด้วยกันสามข้อนะครับนะข้อที่หนึ่งก็คือถามความหมายของพลังงานไฟฟ้านะครับ อันที่สองแล้วก็เป็นการคำนวณนะครับและข้อที่สามก็เป็นการคำนวณ นะหวังว่านักเรียนจะ ตั้งใจทำนะครับตั้งใจ นะครับตั้งใจทำนะครับและส่งงานคุณครูใต้โพสต์นะครับเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะครับนะเราจะได้มีคะแนนเก็บกันนะครับสำหรับในวันนี้นะครับคุณครูก็ขอจบ นะครับ การเรียนการสอนในครั้งนี้นะครับสวัสดีครับ